มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จีนลั่นไม่เคยสนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้เขมรอย่าเชื่อข่าวปลอม 25 กรกฎาคม 2568 14:45 น.พันเอกศิวัฒน์ รัตนอนันต์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการแทนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่ง ได้เข้าหารือข้อราชการเพื่อประสานงาน เรื่องสำคัญเร่งด่วนกับสำนักงานกิจการความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ณ ห้องรับรอง อาคารสำนักงานกิจการความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศกรุงปักกิ่ง โดยมีพันเอกพิเศษ เซิ่งเวย รองผู้อำนวยการกองเอเชียสำนักงานกิจการความร่วมมือของทหารระหว่างประเทศ เป็นผู้แทนในการหารือ โดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกแล้วก็รักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่ง ได้ใช้โอกาสนี้รายงานข้อเท็จจริงหารือในเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้กับฝ่ายจีนอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามฝ่ายจีนได้ขอให้ช่วยสื่อสารทำความเข้าใจกับฝ่ายไทย ว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้น บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา จีนไม่เคยสนับสนุนยุทโธปกรณ์ใดๆ ให้กับกองทัพกัมพูชา เพื่อให้มาใช้โจมตีไทย ยุทโธปกรณ์จีนที่มีการประจำการในกองทัพกัมพูชาล้วนเป็นผลมาจากการดำเนินงาน ร่วมมือในอดีตอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมที่ถูกสร้างขึ้น โดยผู้ไม่หวังดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ